ค่ะตอนนี้นะคะที่สนามชาติชายฮอค่ะหลังจบเกมที่สาวไทยเอาชนะเวียดนามไป สามต่อหนึ่ง เซตนะคะแม้ว่าจะเสียเซตแรกไปก่อนแต่ว่าก็ตามกลับเอาคืนมาได้นะคะสามเซตรวดตอนนี้เราก็อยู่กับโค้ชแล้วก็บุ๋มบิ๋มกับเตยค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าเกมในวันนี้เซตแรกมันเกิดอะไรขึ้นคะโค้ช
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเกมในเซตแรกเนี่ยเวียดนามเขาก็มีเกมที่พยายามเล่นกับเราอย่างเต็มที่นะครับ ต้องชื่นชมในเรื่องเกมรับของเขานะครับเหนียวแน่น แล้วก็พยายามที่จะต่อสู้แล้วก็โต้กลับของเราจนเราไม่สามารถป้องกันได้นะครับ ต้องเสียเซตแรกไปครับ
ค่ะและหลังจากนั้นเรากลับมาเอาชนะได้ฟอร์มของน้องก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดด้วย
ก็มันเป็นการ เราเพิ่งได้รวมกันนะครับ เรื่องของการที่ผสมผสานระหว่างสองทีมนะครับ เพราะว่าเกมต่อไปมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ บางทีเราก็ต้องได้ได้ฝึกซ้อมกันจริงๆมั่งนะครับ ก็ยังขาดมีจุดบกพร่องแล้วก็ต้องแก้ไขอีกหลายจุดครับ
สำหรับบุ๋มบิ๋มวันนี้ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆหลังจากที่ลงสนามมา
ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะก็ <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่ไม่พอใจตัวเองเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะค่ะ ค่ะ
เตยก็เช่นกันค่ะวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็ยังมีขาดขาดเกินเกินกับตัวเซตอยู่บ้างค่ะใช่
สำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ที่จะต้องเจอกับญี่ปุ่นถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนามากว่าไงบ้างคะโค้ช
ก็จริงๆเราจริงๆเราพูดเสมอว่านะครับว่าเรามาเนี่ยเพื่อฝึกซ้อมไม่แข่งขันนะครับ เพราะว่าจริงๆในการพัฒนาทีมเนี่ยมันต้องมีระบบการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีขั้นตอนของมันนะครับ เราก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และรักษาทีมเราให้มีกระบวนการการเล่น หรือวิธีการเล่นที่เราต้องการ ให้สมบูรณ์ที่สุดครับ
ฝากทั้งสองคนเชิญชวนให้แฟนๆเข้ามาชมเกมในสนามหน่อยค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆนะคะทั้งที่อยู่โคราชเองแล้วก็หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็สามารถมาชมพวกเราได้ที่ท่าชายฮอนะคะที่สนามแปดสิบพรรษาค่ะยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ
ค่ะและนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์ของทั้งสามท่านนะคะแล้ววันพรุ่งนี้นะคะเราก็ยังมีแมตช์การแข่งขันในรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยจะเจอกับญี่ปุ่นในเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะแล้วก็กลับไปที่ทางสถานีก่อนค่ะ